สวัสดีตอนเช้าวันแรกที่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็ get ready กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ OOTD นะคะ ชุดนี้มาจาก Shein นะคะ มันจะเป็นแบบว่า dress น่ารักมาก แล้วก็ OOTD ของมิดนั้น
เสื้อมาจาก Shopee ส่วนกางเกงน่าจะไม่ได้
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปที่นิมมานกันนะคะ ไปเช็คอินที่ Airbnb ที่เราจองเอาไว้มันเป็นคอนโดนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปถามใช่ว่าไปยังไงดีแบบ
ใช่เดี๋ยวลงไปถามข้างล่าง
เพราะว่าถ้านั่งรถแดงไปผมก็คือเละไม่ต้องไปถ่ายรูปที่คาเฟ่กันละใช่ก็เลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาวิธีว่าสามารถเรียกแท็กหรือว่าสามารถเรียก
กระจาย
Grab หรือยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พวกเราสบายแล้วนะคะ เพราะว่า
เราจะมี Grab มารับค่ะ
ใช่ พี่พนักงานที่ล็อบบี้น่ารักมากนะคะ ก็กำลังเรียก Grab ให้เราอยู่นะคะ แล้วเราก็จะไปแบบสวยๆ ถึงแล้วนะคะ Airbnb ที่นิมมานของเราดูดิครัวน่ารักมากเลย โอ้ย ตรงนี้มีห้องน้ำด้วยห้องหนึ่งนะคะ ตู้เย็น นี่ดู อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีพยูนกำลังนอนเกยตื้น <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระเบียงนี่เห็นเมย่าด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ข้างนอกนี่ก็ยังมีที่นั่งอีกนะ ดีมาก การตกแต่งคือแบบเลิศใหญ่ ใช่มีสองห้องนอน ห้องนอนแรกก็คือห้องนี้นะคะ นี่ ส่วนห้องนอนที่สองก็คือ ห้องนี้นั่นเองนี่มีความสดใสเฟี้ยวฟ้าวดีมาก แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระจก OOTD ของเรานะคะ เอาไว้แบบว่าถ่ายกันว่าอุ้ยวันนี้ใส่ชุดนี้ชุดนี้อะไรอย่างนี้นะ ดีมากเลยทุกคนชอบมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรุ่นนะคะ กรุ่นคาเฟ่แล้ว
อ่ะกิน อ๋อสบายจริงๆเลย มีคนป้อนนะ แล้วก็นั่งแต่งรูปนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
พรซิลเวอร์ทาวน์นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
นี่เคทได้กำไลเงินแท้มานะคะทุกคนสวยมาก สวยไหม
เลิศมากมันน่ารักมาก
สวยมากเป็นกังหันใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ อยู่ที่ไหนอะ <laughs> กาดหน้ามอค่ะตอนนี้ ก็จะเป็นตลาดนัดกลางคืนนะคะ แบบว่าเป็นที่นิยมมากๆสำหรับเด็กมชนะคะ เราก็เป็นเด็กกรุงมันเนียนๆเป็นเด็กมชนะคะ เราจะไปกินอะไรกันคะทุกคน
หมูกระทะอีกแล้ว